สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์รณพรครับ เจอกันอีกแล้วครับกับอีสานวันละคำครับ อีสานวันละคำวันนี้ครับ เล่าเรื่องของคำอีสานผ่านบทเพลงกันดีกว่าครับ กับคำนี้เลย เสื่องไว้สาก่อน นะฮะถ้าแปลเป็นไทยก็ ซ่อนไว้ก่อน แอบไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะยกตัวอย่างเช่น เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน เสื่องไว้สาก่อนคนดีของอ้าย เพลงของพี่ไหมพี่รมพรนั่นเองครับ ถ้าให้แปลก็เก็บไว้ก่อนคำว่าลาก่อน เอาซ่อนไว้ก่อน คนดีของพี่อะไรอย่างนี้ นะเพลงนี้เพราะมากๆเลยนะฮะใครอยากฟังก็อย่าลืมไปเปิดฟังกันนะครับนะฮะอ่ะวันพรุ่งนี้จะเป็นคำไหน เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย